ร่างกายแต่ละคนต้องการการนอนหลับพักผ่อนมากน้อยไม่เท่ากัน อีกทั้งยังไม่ปรากฏหลักเกณฑ์การนอนหลับที่จำเป็น และเหมาะสมกับทุกคนเหมือนกันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามผู้คนในแต่ละช่วงวัย ก็ควรนอนหลับพักผ่อนในจำนวนช่วงเวลาที่เหมาะสมโดยประมาณดังนี้ หนึ่ง ทารกควรนอนหลับวันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง สอง เด็กเล็กก่อนวัยเรียน ควรนอนหลับวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง สาม เด็กโตที่เข้าเรียนและวัยรุ่น ควรนอนหลับอย่างน้อย เก้า ชั่วโมง สี่ ผู้ใหญ่ควรนอนหลับ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ห้า สตรีมีครรภ์ที่มีอายุครรภ์อ่อน ควรนอนหลับมากกว่าที่เคยนอนปกติ นอกจากนี้ระยะการนอนหลับจะเปลี่ยนไปตามอายุ โดยที่มีอายุมากขึ้นจะนอนหลับลึกน้อยลง หลับได้ยากขึ้นและตื่นได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน